โอเคได้โต๊ะปรุงอาหารมาแล้ว นะไหนที่ง่ายที่สุดวะเนี่ย แท่งไม้โกงกาง กับเนื้อ โอเค เราต้องการ หิน สามก้อน โชคดีที่แคคตัส มีให้กินเหลือเฟือ เก็บ โอเค อาหารแรก แล้วก็ไปเอา กองไฟ โอเค คบเพลิง อันละ8 กองไฟ ว่าแต่ที่มันใส่ไม่ได้ละ อุตส่าห์ได้โต๊ะทำอาหารไม่รองรับ ปรุงสุกแล้วดีขึ้นเนี่ยว่ะ ป้าแกเขาไม่กลัวอันตรายใดๆ โอ้จู่ๆก็ได้เสื้อมา เสื้อคลุมตัวยาว โอเค วันนี้คงทำอะไรไม่ได้ นะยกไปทางอันหมดแล้ว โอเค นอน หลับจนถึงพรุ่งนี้ เหมืองทะลุ2เลย โอ้ แต่3ไหมเนี่ย อีกนิดเดียวเอง ได้เงินมา10,000 จอนมาทุกวัน ลุกขึ้น อยู่ใกล้บ้านเองอยู่มา ต้องรอถึงวันที่3ถึงจะรู้เรื่อง เกี่ยวกับ เกี่ยวกับบ้านของฉันอะ ค่าธรรมเนียมล่วงหน้า 95,000 95,000 เนี่ย ดูแล้วเงินสะสมเธอยังขาดอยู่แล้ว โอ้ 95,000 เลยบ้านโอ้อุตส่าห์ทำทุกอย่าง แต่ไม่ลดให้เลย ไม่ใช่ช่วยเหลืออะไร มาดูโฉนดก่อนโอเค โฉนดร้านค้า ฮะ มาลุยกันเลย จู่ๆก็เป็นหนี้ 75,000 ไม่ใจดีกันเลย เป็นโฉนดร้านค้าโฉนดร้านค้าที่หลากหลาย ไม่ต้องบอกรู้ว่าร้านใคร ตั้งไหนดี ขี่ตรงนี้ ต้องการอะไรบ้าง ยูคาลิปตัส15ไม้ปาล์ม10แผ่นที่บุกแล้วก็ตะปู16ไม่ง่ายเลยนะเนี่ย ทำไมมีแต่เรื่องยากๆทั้งนั้นเลย ข้าพเจ้าเป็นแค่แรงงานใช่ไหม ในเวลาถางป่า ไม้ปาล์ม10ไม้ยูคาลิปตัส15หมดแรง